สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MYRMIE นะครับบีแพนด้านะครับย่ำกระหม่อมนั่นเองทุกคนที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ มาคลิปนี้ก็แนวทางการเล่น Qi นะครับ ใน rank Supreme ประมาณ แปดสิบ กว่าดาวนะครับอ่า ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ ก็เลยอ่านไหนๆก็วันนั้นอัดไว้พอดีนะครับเดี๋ยวมาเราดูแนวทางกันทุกคนทีนี้ก็กด Qi มาชนกับ yena นะครับ เป็นตัวที่สู้กันได้สูสีนะครับ ถ้าเรื่องความคล่องตัวอาจจะไปทางแบบ yena หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าแบบว่าเป็นเรื่องการเปิด stun ในช่วงต้นเกมหรือว่าทำแบบ stun ใหญ่นะน่าต้องเป็น Qi นะครับเดี๋ยวมารอดูกันครับ เป็นสองตัวที่ทรงๆกันนะครับ แต่ว่า yena จะกัน creep ที่จะกัน creep ได้ค่อนข้างดีกว่านะครับ แบบกันป้อมอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคมา มารอดูครับเริ่มเริ่มเกมมาก็เข้าเลนนะครับ เหมือนเดิม ผมจะอัพสองนำนะ แต่ต้องดูก่อนนะครับว่าแบบเพื่อนโดนเวทอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ส่วนใหญ่ผมอันนี้เป็นสไตล์ของผมเองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผิดถูกยังไงนะครับ ขอว่าถ้าเกิดว่ามีแบบ Qi ส้มอะไรเงี้ยมาดูก็คอมเมนต์ได้นะครับอ่ะ
Sometimes
ผมจะอัพสองนะครับ
life is difficult.
อัพสองนำนะครับ จริงๆก็จะมาแอบตรงนี้ก่อน ถ้าปกตินะครับ ตอนนี้จะออกไปรองเท้ากันซีซีนะครับ แต่ผมกดซื้อรองเท้าเกาะไป อ่าเห็นไหมเปลี่ยนละจำได้นะครับ อันนี้อัดไว้ประมาณนานหลายวันอยู่ครับ อยากให้คนดูได้ดูกัน ได้มีเวลาตัดวันนี้นะครับ มา ผมก็จะต่อยคลิปเหมือนเดิมนะครับ
Family first.
เหมือนทุกๆคลิปที่เบสชอบบอกคนดูนะ ก็คือเอาสองตัวแรกให้ได้ก่อน แล้วเราจะสองจากนั้นเราก็ซัดคนเห็นไหมอ่าเขาก็ถอยแล้ว เพราะเราสองก่อนเขายังไม่สองเห็นไหม แล้วผมจะมาสกิดมังกรเล็กนะครับ เผื่อว่ามีจังหวะเอาได้ เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ตีทุก skill ของ Qi นะครับ มันจะดูดเลือดนะครับ เนี่ย ทุก skill ของ Qi มันจะได้ stat มาบนหัวสองขีดแล้วก็เป็นการดูดเลือดนะ เราผมก็ต่อย creep ดูดเลือดมานะครับ จากนั้นก็มาตรงกลาง มาบีบตามมาครับเผื่อมีอะไรเล่นนะเผื่อเพื่อนเขาเล่นอะไรไงเราจะได้แบบไม่ไม่ช้ากว่าเพื่อนนะครับ
Sometimes a fight beats an argument.
โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็จะขึ้นบนเลยนะ ช่วยเพื่อนเคลียร์นิดนึงนะครับ จริงๆอันนี้ไม่ต้องช่วยก็ได้นะครับ แต่ว่าเหมือนแบบมันจะมีไฟให้ได้นะครับดูดิ yena ลงไปแล้วนะครับผมไม่ได้ตามไปเพราะว่าผมคิดว่าไม่อยากเล่นเยอะนะครับ อ้าวเราเป็นตูเรนได้ first blood มาครับผมพิมพ์บอกเพื่อนว่าพอพอพอก่อนนะครับเพราะว่าแบบยังไม่มี ulti เนาะคนดูแล้วผมไม่อยากไปเล่นเยอะ Qi ไม่มี ulti มันก็แบบทำได้แค่พุ่งต่อยพุ่งต่อยเนาะ
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
อ่า เบก็พิมพ์บอกเพื่อนว่าค่อยๆเล่นนะครับ ไม่รู้ว่านั้นอะไรน่าจะซีน่าจะจริงจังจัดนะ ปกติผมไม่ค่อยพิมพ์นะครับอ่ะจากนั้นก็ได้มังกรเล็กมาครับแล้วก็เก็บเลือดหลังป้อมอะไรเตรียม mana ให้พร้อมว่าเราจะแทงเข้ากรใหญ่นะครับ เรารู้อยู่แล้วเมื่อกี้ yena ไปเล่นตรงนั้นมาแล้วเขาเจ็บนะครับเราก็รีบเคลียร์ไวเลยอันนี้ไม่ต้องเป็นมีอะไรน่ากังวลนะครับ
Sometimes
สบายๆเลย
life is difficult.
อ่าจากนั้นก็ดักครับเพราะว่าผมเห็นแพนด้าจะเหมือนจะมาจบบนนะก็ขอลองดักหน่อย แต่แพนด้าติ๊กว่าเอามังกรนะครับ ผมก็เลยโอเค แบบสื่อสารกันรู้เรื่องนะครับ ว่าเขาจะเอามังกรผมก็ไม่ดักแล้ว แล้วก็แทงเข้ามังกรใหญ่นะครับแล้วก็ไม่กล้าเดินเท่าไหร่โดนยกลอยตายได้นะครับ
I must carry on
ก็อย่างเชิงนิดนึงครับ
my ancestors' legacy.
เดินเตรียมแบบเตรียมใจกึ่งจะโดนเปิดนิดนึงด้วยโอเคเราเห็นลิเลียโผล่กลางแล้วเราก็ดักนะครับ ชัวร์ครับสี่ตัวตรงกลางเห็นไหมอ่าเราเห็นหมดทุกมุมเห็นไหมครับการที่เรามาก่อนแล้วผมก็จะมองข้ามลัมเบอร์ไปกำลังจะไปยกสองตัวหลังคนดูถ้าเมื่อกี้ผมไปยกสองตัวหลังได้นะครับคือน่าจะได้เลยนะ fight แรก แต่ว่าลัมเบอร์ก็ save เพื่อนได้ดีครับมังกรใหญ่นะผมก็จะโฟกัสไปที่ป่าของเขานะครับเนี่ยเห็นไหมป่าเขาอยู่ตรงนั้น ทำไมผมถึงต้องโฟกัสป่าเพราะว่าป่าเป็นตัวที่มี punish นะครับแล้วก็ flicker ผลักไปสองตัวแล้ววันนี้ยื้อให้เพื่อนอยู่แล้ว yena ลำมาผมออกมาถ้าไม่รู้ว่า yena มี flick charge หรือเปล่าก็เลยออกมาว่าแพนด้าเก็บได้ชัวร์เนาะโอเคครับจากนั้นก็เรียบร้อยครับได้มาได้มาสอง assist นะครับแต่ว่าเป็นการเปิดจังหวะเห็นไหมว่าผมเปิดที่บัตก่อน ถ้าต่อให้บัต ถ้าเกิดว่าบัตไม่ได้เข้าไปในมังกรใหญ่เขาก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้กด punish last ซึ่งมันเป็นเรื่องยากที่คนที่ไม่มี punish จะ last คนที่มี punish อย่างป่าเราได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับ fight แรกก็จะทำให้เราได้ มาอันนี้ผมจะ
I don't care for fame,
แบบแนะนำคนดู
but right now I need it to feed my family.
อะไรอย่างนี้นะครับแบบ เรื่องของการโฟกัส fight เนาะบางทีแบบเราอาจจะล้วง carry หรือเปล่ามันไม่ล้วง carry อะไรอย่างนี้ช่วงต้นเกมเราพยายามดูสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ butterfly นะครับ จากนั้นก็เก็บมังกรเล็กมานะครับ แล้วก็มาแห่หาแล้วก็มาแห่ทีละหาแอบดักนะครับ มาหาแอบดักเอาแล้ว
Sometimes
ก็ skill หนึ่งผลัก
life is difficult.
ulti ปับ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 ใส่มาเดี๋ยวผมบอก combo นะครับแป๊บนึงพากก่อนนะครับโอ้โหแล้ว solo queue ไปเลยครับจังหวะนี้โอ้โห combo นี้เป๊ะมากนะคน yena เหมือนจะเดินเหมือนแหลมออกมานิดเดียวนะครับแล้วผมเป็นจังหวะที่เกี่ยว skill หนึ่งติดเนาะก็ combo ฉี่นะครับ skill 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 โอ้ skill หนึ่งติด ulti ผลักเข้ากำแพงนะครับแล้วก็สองตุ๊ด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 แล้วก็ ulti ทับอีกทีนะครับถ้าไม่ตายก็หนึ่งตาม flicker อะไรก็ว่าไปอ่าเอาอีกครั้งนะครับ skill หนึ่งให้โดนผลักเข้ากำแพง skill สองค้างไว้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแล้วก็ ulti ปิดถ้าไม่ตาย skill หนึ่งตามถ้าเขาหนีไปไกลมาก skill หนึ่ง flicker ตามประมาณนี้นะครับจากนั้นก็จะมาเข้าเลนนะครับเดินเคลียร์บนเติมกลางเคลียร์บนเติมกลางเผื่อมีจังหวะเล่นเนาะอะไรประมาณนี้ครับอ่ะ creep บนผมก็ยังไม่เอานะ มาช่วยป่าตี dark ก่อนนะครับเพื่อเราจะเอาสอง buff นะ อ่าแล้วค่อยไปเอาก็ได้นะครับ creep เห็นไหมเอา object ย่อมสำคัญกว่านะครับแล้วฉี่เป็นตัวที่ดูดเลือดได้นี่คือข้อดีที่ yena ไม่มีนะครับฉี่ดูดเลือดได้นะครับ ในช่วงต้นเกมฉี่เป็นตัวต้นเกมนะครับต้นต้นจริงๆนะครับโอ้โหแล้ววันนี้ yena ลำมาจะเอาทางหน้าของแพนด้าแล้วยังไงต่อไม่ตายแล้วแพนด้ายังไงต่อแล้วฉี่เข้ามาเปิด skill หนึ่งโดนเห็นไหม ulti สองตุ๊ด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  สองเสร็จก็ ulti ทับอีกทีอ่าเห็น combo ไหมครับ skill หนึ่งให้โดนนะครับเขาจะ stun ลอยขึ้นนะครับเอาก็ ulti ผลักไปมุมไหนที่คุณดูคิดว่าจะผลักเข้ากำแพงได้แต่เมื่อกี้เป็นจังหวะผลักเข้าป้อมนะครับมันก็จะไม่ stun และ ulti เราก็จะไม่รีแต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยๆเขาเสีย position นะครับเมื่อกี้ทำให้เขาเสียเสียตำแหน่งนะครับในการยืนคือเข้ามาในป้อมเราอย่างไรก็ต้องมีเสียเลือดบ้างโอ้โหจังหวะนี้ yena จะเอาผมสุด โอ้โหจะเป็นจังหวะผมเหม่อเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ แบบไปเล่นตรงกลางมาชนะแล้วแบบได้ใจนะครับผมก็จะมาเคลียร์แบบลืมตัวมาเกือบตายครับดีแล้ว yena ไม่เอาสุดนะครับ โอเคแล้วจังหวะนี้ yena ก็เกือบตายครับแล้วมันเป็น
Sometimes
timing สี่นาทีแพนด้าบอกว่าโจมตีแสดงว่าเอาสุดครับเพราะว่าเราเป็น
life is difficult.
creep vanguard ด้วย yena หมดสิทธิ์จะเคลียร์แน่นอนถ้าเขาจะฝืนเคลียร์เป็นเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมก็พิมพ์บอกแพนด้าก่อนเลยครับว่าบัตระวังบัตอะไรอย่างงี้อ่าเพราะว่าทำไมถึงต้องพิมพ์รู้ไหมคนดูเพราะว่าถ้าเกิดว่าไอ yena มันมันเหมือนแบบ มันเหมือนจะสู้มืออะทุกคนเออมันเหมือนจะสู้มือแสดงว่ามันต้องมีเพื่อนแน่นะครับมันถึงจะแบบจะกันแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่กันนะผมก็พิมพ์บอกให้เพื่อนระวังไว้ก่อนเพราะว่าแพนด้ามันแพ้บัตนะครับต้นเกม มันจะแบบสู้สู้บัตได้ยาก late game ก็ไม่ถึงกับชนะขนาดนั้นถ้าหนึ่งหนึ่งนะครับคือบัตหนึ่งหนึ่งมันเอาลงหมดอยู่แล้วนะคนก็รู้ใช่ไหมครับประมาณนี้นะครับผมจะขึ้นเป็น Spear of Longinus นะครับก็ตามด้วย ทางด้านของโอมิอาร์มนะครับอ่า
Sometimes a fight beats an argument.
จริงๆผมซื้ออะไรก่อนน่าจะโอมิอาร์มอ่ะผมสลับมาซื้อโอมิอาร์มแล้วนะครับเหมือนจำเหมือนจำอนาคตได้นะครับ คลิปที่อัดไว้สองวันที่แล้ววันนี้ผมก็จะมาดักคัดตรงนี้นะครับไม่ไปเล่นกับเพื่อนนะอ่าผมจะไม่ค่อยโผล่ map เยอะนะครับแบบคือมันไม่จำเป็นต้องโผล่หมดก็ได้ครับเราดูตามสถานการณ์เล่นเป็นทีมนะครับ ไม่ใช่ว่าเพื่อนบวกกันสี่คนแล้วก็แบบโอ้โหจะลุมไปเอา kill อะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะครับแค่ดักไว้ให้เพื่อนเล่นง่ายเห็นปะ แล้วดึงมาถ้าโดนนะเป็นเรื่องครับไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้มิลิน่าเป็น mage พิวแล้วนะ โอ้โหแล้วในป้อมแล้วทันด้าเอาสุดแบบนี้โอ้โหแล้วตายฟรีครับอันนี้ถือว่าทีมช้านะครับอันนี้จริงๆทีมทีมต้องไปไวกว่านี้นะครับแต่ว่าผมก็ช้ากันอยู่ด้วยครับแต่ก็มาเก็บไปได้เสียแพนด้าได้มาสองก็โอเคครับ จากนั้นผมก็จะไม่ชักช้าอยู่ตรงตรงข้างล่างนะครับผมก็จะรีบไปกลางขึ้น
I must carry on
บนคือเราจะแบบ
my ancestors' legacy.
ไม่ต้องเราจะไม่เสียอะไรนะครับเราเล่นให้ดีที่สุดนะครับ เราอย่าเหม่อด้วยแบบเพื่อนอยู่ข้างล่างเราฆ่าได้สองก็ยืนรอ creep เข้าจริงๆมันไม่จำเป็นนะเราสามารถใช้ carry หรือว่าเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นตีก็ได้นะครับแล้วจังหวะนี้ตรงกลางเหมือนจะโดนมาแล้วผมเพิ่งหันมาเห็นกำลังจะพิมพ์ แล้วดูดแบบนี้ skill หนึ่งเรียบร้อยครับต่อยหน้ามาได้ไฟไปตอนนี้สกอร์อยู่ที่สามศูนย์สี่นะครับ เล่นฉี่ต้องเล่นต้นเกมแบบนี้นะครับเพราะว่าถึงหยิบฉี่มาเกมนี้ตั้งแต่หน้า draft ผมไม่ได้บอกเนาะจริงๆอาจจะอยากแนะนำคนดูเรื่องการ draft แบบเลือกตัวให้เราเราเล่นเหมาะกับตาไหนด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็นบัตอะเอาง่ายๆก่อนเลยตอนนี้เขาเป็นบัตนะครับแล้วตัวบิบบับไม่เยอะอ่ะสองข้อพอนะครับทำให้ผมหยิบฉี่มาในเกมนี้นะครับและอย่างฉี่เป็นตัวที่ trade กับ yena ได้แล้วไม่กลัวบัตเออก็เลยคุ้มเลย โอ้จังหวะนี้เป็น skill หนึ่งผลักเข้ามาแล้วยังไงต่อโอ้โหแล้วผมตายครับทุกคนช็อตนี้ไมอามี่ตลอดครับหิว buff สามศูนย์ที่ผมทำมา เราจะโดนสวนหรือเปล่า โอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามได้ใจแล้วไล่มาทางด้านของตูเลนแล้วแล้วเอาสุดด้วย ผมก็พิมพ์บอกเพื่อนว่าถอยก่อนพลาดเองนะครับเราต้องช่วยกันเตือนสตินะคือคือผม ไปเอา buff ฟ้าแล้วพลาดเองนะครับโอ้โหตอนนี้แพนด้ามาแล้ว ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะฮึกเหิมแล้วโอ้โหแล้วสวนโอ้โหแล้วแวนไปดักแล้วแวนไปดักทางด้านของบัตเตอร์ไฟครับ เวอร์จัดครับทุกคนแวนตัวนี้สามศูนย์จริงๆผมก็สามศูนย์นะผมไปหิว buff ไปหน่อยโอเคครับทุกคนผมจะไม่ตัดตอนตายแล้วกันนะครับเราก็นั่งคุยกันเพลินไป อ่าหลังก็เข้าเลนครับต่อไปก็เป็นเกาะสะท้อนทำไมต้องออกเกาะสะท้อนใช่ไหมครับเพราะว่าเกมนี้ผมรู้สึกว่า damage กายภาพมันค่อนข้างรุนแรงนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมอยากให้บัต มันเล่นยากครับถ้าเกิดว่าบัตจะโดดจะโดดตัวเลนก็ยากอยู่แล้วครับเป็นเป็นเรื่องยากที่บัตจะเก็บตัวเลนได้ว่ามีทั้งตัวแข็งหรือว่ามีทั้ง เอ่อการ dash สามจังหวะเนาะ คือมันหนีได้ง่ายมี flicker อีกครับมันทำให้บัตแบบตามต่อยากแพนด้าก็ พิวนะครับแล้วเหมือนจะ
Deep breath.
มันมันพิวอยู่แล้วครับโดนบัตยากอีกอย่างหนึ่งผมก็จะแบบปิดเป้าหมายนั่นเองนะครับไม่ให้บัตได้เลือกเป้าหมายได้ง่ายนะครับ ก็เลยออกเป็นเกาะสะท้อนอ่าเขาก็เลยแบบจะโดดฉี่มันก็จะตายไหมวะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือออกของไอ้ฝั่งตรงข้ามคิดหนักนะครับ เนี่ยเขาไม่สามารถที่เลือกที่โดดใครได้ง่ายเลยนะครับเพราะแวนก็เอาเพิ่งโซโล่มาเข้าไปเมื่อกี้ครับตอนนี้ก็ skill หนึ่งให้โดนนะตามที่บอกเห็นไหมผลักเข้ากำแพงแล้วก็ skill สองดูจากนั้นก็เลือกเอาครับทุกคนใน fight บริหารจัดการ skill เองนะครับว่าจะลงยังไงจะจ่ายยังไงนะครับอ่ามาเช็คทุกพุ่มให้เพื่อนก่อน แล้วก็ได้ buff ฟ้ามาเพราะ buff ฟ้าผมจะหมดเนาะฉี่ก็เป็นตัวที่ใช้มานานเหมือนกันเรามาเช็คพุ่มนี้ไม่มีนะครับเราก็เก็บ stat ไว้ให้ตูเลนนิดนึงเขาจะได้เนี่ย โอเคแบบปา stat หนึ่งแล้วก็จะมีใช้ได้ cap รอบตัวนะครับ flicker ผมจะมาแล้วทุกคนฉี่แนะนำว่าให้เล่นตอนมี flick นะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะเอ้ยแล้วโอ้โหเราลงเราล้างสวยจัดแล้วจังหวะนี้ตันมาแล้วผลักกลับมาเห็นไหมหนึ่งให้โดนแล้วเขาจะลอยขึ้นแล้วจะเลือกผลักไปทางไหนก็ได้แล้วก็เก็บทางด้านของ yena ไปอีกตัวหนึ่งแล้ว stun มาทางหน้าบัตเตอร์ไฟ skill หนึ่งไปแล้วก็โอ้โหแวนตามไปเก็บต่อแล้วทางหน้าของลีเลน่าก็ตาย skill หนึ่งให้โดนนะครับเห็นไหมถ้า skill หนึ่งโดนอะฉี่ได้เรื่อยๆนะครับ มันจะศัตรูศัตรูจะเด้งแต่คนที่เล่นฉี่มือใหม่มันจะ skill หนึ่งกะระยะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับมันก็จะประมาณนี้เลยก็จะประมาณนี้นะทุกคนแนวทางสำหรับการเล่นฉี่นะครับใน rank แปดสิบเห็นไหมเราเราเดินเกม ให้ดีคนดูอาจจะคิดว่าโอ้โห rank ดาวสูงมันต้องตึงแน่มันจะมีเกมตึงครับแต่มันก็จะมีเกมที่ไม่ตึงแบบนี้เหมือนกันนะครับถ้าเรา ถ้าทีมเราแบบเลือกตัวดีหนึ่ง สองคือเดินเกมได้ดีไม่พลาดนะครับ มันก็จะจบได้ไม่ยากเย็นอะไรแบบนี้คนดูก็ลองดูเป็นแนวทางได้นะครับคนดูแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมตั้งใจทำทุกคลิปนะครับอยากให้ทุกคนได้ดูกันนะอ่าประมาณแปดสิบสี่ดาวนี้ก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับเห็นไหมคนดูก็ลองเอาไปปรับใช้ได้ครับใน rank ที่อาจจะไม่ได้ดาวประมาณนี้คนดูก็สามารถเอาไปใช้ step แบบนี้ได้สบายนะครับมันจะมีเทคนิคอีกมากมายสำหรับตัวถ้าเกิดเราชนะในเรื่องของการตัด creep หลังหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ไงเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกคลิปหน้าๆนะ